สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลงทุนอะไรดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องหุ้นกลุ่มธนาคาร ซึ่งถือเป็นเสาหลักของตลาดหุ้นไทยมายาวนาน แต่คำถามที่หลายคนสงสัยก็คือ ในยุคที่ดอกเบี้ยกำลังปรับลด หุ้นกลุ่มนี้ยังน่าถืออยู่ไหม หรือว่าภาพปันผลสูงที่เราเห็นจริง ๆ แล้วเป็นเพียงภาพลวงตา ก่อนอื่นเรามาดูเศรษฐกิจโดยรวมกันก่อนนะคะ หลังจากเศรษฐกิจโลกเริ่มชะลอ สหรัฐและยุโรปก็เข้าสู่ช่วงดอกเบี้ยสูงสุดของรอบ เงินเฟ้อเริ่มนิ่งลง ธนาคารกลางหลายประเทศจึงส่งสัญญาณลดดอกเบี้ย ประเทศไทยก็ไม่ต่างกัน กนง.มีมติเอกฉันท์ปรับลดดอกเบี้ยนโยบายลง 0.25%ถือเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญหลังจากที่ก่อนหน้านี้ เรายืนดอกเบี้ยสูงเพื่อคุมเงินเฟ้อ หลายคนอาจคิดว่าดอกเบี้ยลงจะทำให้คนกู้มากขึ้น ธนาคารได้ประโยชน์ แต่ในความเป็นจริงรายได้ของธนาคารถูกกดดันทันที เพราะรายได้หลักมาจากดอกเบี้ยเงินกู้ พอดอกเบี้ยลดก็เหมือนลดราคาสินค้า รายได้ก็ลดตามไปด้วย อีกจุดสำคัญคือ NIM หรือ Net Interest Margin ซึ่งเป็นส่วนต่างดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินฝาก เวลาลดดอกเบี้ย เงินกู้ลดลงเร็ว แต่เงินฝากกดช้ากว่า ทำให้ส่วนต่างกำไรแคบลง แล้วอย่าลืมว่าแค่ NIM ลดลง 0.1%ก็กระทบกำไรสุทธิได้ถึง 5-8%แล้ว รอบนี้ยิ่งหนัก เพราะธนาคารพาณิชย์ประกาศลดอัตราดอกเบี้ย MLR MRR MOR พร้อมกันครั้งแรกในรอบเกือบ 20 ปี แสดงให้เห็นว่ารายได้ธนาคารถูกกดดันจริง ๆ ไม่เพียงเท่านั้น ดอกเบี้ยที่ลดลงยังส่งผลต่อคุณภาพสินทรัพย์ด้วย รายได้หด กำไรหด ลูกหนี้บางกลุ่มยังไม่ฟื้น หนี้เสียหรือ NPL ยังสูง ทำให้ธนาคารต้องตั้งสำรองมากขึ้น กระทบกำไรสุทธิซ้ำเข้าไปอีก ดังนั้น ดอกเบี้ยที่ถูกลงไม่ได้หมายความว่ากำไรธนาคารจะดีขึ้นทันที ถ้าเปรียบเทียบระหว่างธนาคารใหญ่กับธนาคารเล็ก ความแตกต่างยิ่งชัด ธนาคารใหญ่อย่าง SCB KBank BBL มีพอร์ตเงินกู้ดอกเบี้ยลอยตัวสูง รายได้จึงหายทันทีเมื่อต้องลดดอกเบี้ย ขณะที่ธนาคารเล็กเช่น Tisco หรือ KKP พอร์ตสินเชื่อเช่าซื้อ หรือสินเชื่อรายย่อยส่วนใหญ่เป็นดอกเบี้ยคงที่ทำให้ทนแรงกระแทกได้ดีกว่าในระยะสั้น แปลว่าในช่วงแรกของดอกเบี้ยขาลง ธนาคารเล็กจะอยู่ทนกว่าธนาคารใหญ่ แต่ธนาคารก็ยังมีรายได้เสริม เช่นกำไรจากพอร์ตลงทุน เวลาดอกเบี้ยลง ราคาพันธบัตรและหุ้นกู้ในพอร์ตจะปรับขึ้น ธนาคารก็รับรู้กำไรตรงนี้ได้ รวมถึงค่าธรรมเนียมจากธุรกิจลูก ไม่ว่าจะเป็นโบรกเกอร์ที่ได้ประโยชน์จากการซื้อขายหุ้น หรือบลจที่ได้ AUM เพิ่มขึ้น จากการที่คนย้ายเงินออกจากฝากธนาคารไปลงทุน แต่รายได้พวกนี้ก็มีความผันผวนสูงมาก ไม่มั่นคงเท่ารายได้ดอกเบี้ย แล้วทำไมสินเชื่อถึงไม่โต ทั้งๆที่ดอกเบี้ยถูกลง เหตุผลก็คือบรรยากาศเศรษฐกิจยังไม่ฟื้น ผู้กู้ยังไม่มั่นใจกลัวหนี้ล้นตัว ภาคธุรกิจโดนกดดันจากการส่งออกที่ชะลอ เช่นภาษีการค้าใหม่ 19%ครัวเรือนก็มีหนี้สูงอยู่แล้ว และ NPL ยังเป็นปัญหา ธนาคารจึงต้องปล่อยกู้แบบระมัดระวัง ดังนั้น ดอกเบี้ยที่ถูกลงไม่ได้หมายความว่ากำไรธนาคารจะดีขึ้นทันที อีกประเด็นสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงจากเทคโนโลยีและ ESG FinTech และ e-wallet เข้ามาแย่งรายได้ค่าธรรมเนียมบางส่วนจากธนาคาร ขณะเดียวกันนักลงทุนต่างประเทศ ก็เริ่มกดดันให้ธนาคารไทยเข้มงวดเรื่อง ESG การปล่อยกู้ธุรกิจที่มีคาร์บอนสูง อาจถูกจำกัดมากขึ้น ความท้าทายเหล่านี้เป็นแรงกดดันระยะยาว เมื่อมองในเชิงการลงทุน หุ้นธนาคารอาจไม่ใช่หุ้น growth ในช่วงนี้ แต่ยังมีเสน่ห์ในฐานะหุ้นปันผล เพราะตัวเลขพื้นฐานน่าสนใจ PE ของกลุ่มอยู่ราว 7-8 เท่า PB ต่ำกว่า 1 เท่า และ Dividend Yield Average สูงถึง 7-8%ต่อปี ถือว่าดีกว่าการฝากเงินหลายเท่า ถ้าเจาะหุ้นรายตัว SCB เป็นตัวที่ปันผลแรงที่สุด คาดผลตอบแทนปันผลประมาณ 8.5%เหมาะกับคนที่อยากได้กระแสเงินสดแรงๆ แต่ต้องทนแรงกระทบจากดอกเบี้ยได้ ส่วนทิสโก้ เล็กแต่แข็งแรง พอเช่าซื้อดอกเบี้ยคงที่ รับแรงสั่นสะเทือนได้ดี ปันผลราว 7.5%ถือเป็นหุ้นที่สมดุลในภาวะดอกเบี้ยต่ำ และ BBL เองก็มีจุดเด่นเรื่องฐานลูกค้าต่างประเทศ ได้อานิสงส์จากธุรกรรมข้ามชาติ แล้วถ้าอยากลงทุนตอนนี้ควรทำยังไง กลยุทธ์ที่เหมาะสมคือรอจังหวะ หุ้นย่อตัว เพราะกำไรธนาคารไตรมาส 3 และ 4 มีแนวโน้มชะลอ ถ้าซื้อในช่วงพักฐานจะได้ต้นทุนต่ำขึ้น ได้ปันผลที่สูงขึ้น และยังมี Margin of Safety มากขึ้นด้วย สรุปแล้ว หุ้นธนาคารในยุคดอกเบี้ยขาลง อาจไม่ใช่พระเอกของการเติบโต แต่ยังคงเป็นเสาหลักที่สร้างปันผลมั่นคง ถ้าคุณเป็นสาย VI หรือทำ DCA เพื่อต้องการรับกระแสเงินสดระยะยาว หุ้นกลุ่มนี้ยังมีที่ว่างในพอร์ตแน่นอน ก่อนจากกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องลงทุนอะไรดีด้วยนะคะ และอย่าลืมว่าคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ